Happy
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
birthday
Happy Birthday ค่ะ
บ
Happy Birthday
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy Birthday to you เข้าสัมภาษณ์ก่อนค่ะคุณขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าวันนี้รวมแฟนคลับมาทำบงทำบุญ
อายุครบกี่ปีคะลูก
อ่าถือเคสเป็นสามสิบไปเลยครับ
เอ่อทำไมบวกบวกหนึ่งเพราะอะไรพี่สิงห์
อ่าที่บ้านอยากให้ถือเคล็ดคือให้ก้าวข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อายุเท่าไหร่บ้าง
ยี่สิบเก้าแต่บวกไปหนึ่ง
จริงๆยี่สิบเก้าก็คือบวกไปอีกหนึ่งเป็นสามสิบไปเลย
อ่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้มาชวนแฟนคลับมาทำบุญด้วยกัน
มีความรู้สึกว่ามาตัวเองพอปีหลังๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่แล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากมีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับเป็นกิจกรรมที่แบบทำบุญด้วยกันไม่ต้องใช้เอ่อไม่ไม่ไม่ต้องแบบ ทำพิธีใหญ่โตอะไรแค่แบบว่ามามาร่วมทำบุญวันเกิดด้วยกันเท่านั้นเอง
อืมเป็นไงบ้างเห็นแฟนคลับมาหลายร้อย
ก็ดีใจครับผมเพราะว่าก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับจำนวนเยอะขนาดนี้อ่าก่อนหน้านั้นก็จะมี ไม่ได้เป็นทางการขนาดนี้ครับหมายถึงว่ามีแฟนคลับรวมเงินกันไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้โดยที่แบบว่าอ่าใส่เป็นชื่อเราลงไปด้วยแต่ในครั้งเนี้ยเหมือนกับว่าเรามาแบบ เป็นเป็นชื่อเราโดยตรงร่วมกับแฟนคลับไปเลย
เอออ่ะเรียกว่าได้บุญกันพร้อมหน้าพร้อมตา
เดี๋ยวก็มีแฟนๆหลายคนก็ก็ อ่าไม่สะดวกมาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาวที่หลายๆคนก็กลับบ้าน
อันนี้ก็คือก่อนก่อนเข้าพรรษาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
อืมจริงๆทุกๆปีเราเป็นอย่างนี้มา
ปกติทุกๆปีเนี่ยอ่าช่วงปี ห้าหกปีก่อนเอ่อก่อนหน้านี้ครับก็ใช่ก็จะมีอ่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าไปร่วมกับแฟนคลับทำบุญแต่ก็ไม่ถึงขนาดเข้าวัดขนาดนี้
ก่อนโควิด อ่า เออ
นี่เป็น ปีแรกที่เข้าวัดจริงๆจังๆขนาดนี้เลยใช่เอาตามตามตามอายุนะ
ด้วยตามอายุด้วยแบบ
ตามวัยตามวัย
ตามวัยตามวัยตามวัย
ตามวัยของศิลปินหรือตามวัยของแฟนคลับ
ตามอายุงาน เออ
<laughs> ก็ก็ก็เป็นงานบุญครับ
อ่ะแล้วแฟนอวยพรวันเกิดเรายังไงบ้างแต่ละคนที่เข้ามาอวยพร
โอ้เท่าที่อ่านก็หลายๆคนก็ จริงๆอวยพรกันมาแทบทุกปีอยู่แล้วครับผมมาปีนี้ก็มีโอกาสได้
ค่ะ
ได้ทำบุญร่วมกันก็ดีใจแล้วก็ส่วนใหญ่คำอวยพรของแฟนๆก็คืออยากให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอยากให้เรามีความสุข
อืมแต่สิ่งที่แฟนๆเรียกร้องขอมาว่าพี่สิงห์กลับมาเถอะพี่สิงห์หายไปไหน
อยากให้สิงโต comeback ค่ะ
เออ
ไม่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ สิ่งค่อนข้างกระเซาะกระเซิงหมายถึงว่าต้องไว้กระเซาะกระเซิง
อะไรนะ ทำไมนั่งมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่ไม่เป็นช่วงที่สิ่งเตรียมตัวเปิดกล้อง
อ๋อ
ซีรีส์ที่จะต้องถ่ายเพราะงั้นก็จะไว้ผมยาวแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็เวิร์กช็อปมีเวิร์กช็อปซีรีส์ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเองลงโซเชียลเท่าไหร่
แฟนๆก็บ่นคิดถึงตลอด
แฟนๆก็จะบ่นว่าลงรูปบ้าง
เออ จริงๆเราอยากบอกแฟนว่าเราหายไปไหนมาที่เราไม่ได้อัปเดตโซเชียลนอกจากต้องถ่ายละครแล้วชีวิตเรา ไปใช้ชีวิตยังไง
ไม่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พอไม่ได้ พอแบบเราไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วเป็นช่วงที่เหมือนตัวเองก็แพ้นู่นแพ้นี่ฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยก็ก็สิวขึ้นผื่นขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามเลี่ยงถ่ายรูปตัวเอง เลยไม่ค่อยได้ลงรูปเท่าไหร่
เขาพอเขาถามมาแบบว่าพอเราเห็นว่าเออเขาถามมาบ่อยๆว่าเอ้ยแบบหายไปไหนคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอัปเดตด้วยการลง story แทน
อ่า
อ่า แต่ story คุณก็
แต่ story ก็ไม่มีรูปสิงนะก็คือถ่ายอย่างอื่น
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
<laughs> ถ่ายถ่ายอย่างอื่นให้เห็นว่าอ๋อยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เออ
เขาเขามาถามเยอะไหมคะช่วงเวลาที่เรา
ก็มีมีแฟนๆทักมาเหมือนกันว่า อ่าพี่สิงห์อย่าลืมอย่าลืมว่าตัวเองยังมี ไอ จี อยู่ลงลงลงรูปใน ไอ จี บ้างก็ได้ครับผม
เออ อย่าลืมฉัน
แต่พอพ้นช่วงนี้ก็คือจะได้เห็นมากขึ้นไหมคะ
น่าจะได้เห็นมากขึ้นแล้วครับก็เป็นช่วงที่เข้าสู่โหมดทำงานอย่างจริงจังแล้ว
เลิศ
ก็คือเวิร์กช็อปเสร็จก็น่าจะเริ่มถ่ายปลายสิงหาเนี่ยแหละครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะทำเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ปีนี้ใช่ไหมบ้าน
เสร็จแล้วเสร็จแบบเสร็จจริงๆครับหมายถึงว่าพวก interior ต่างๆอะไรเงี้ยเสร็จหมดแล้วแล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางอย่างก็ก็ก็เข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็เหลือก็หาวันที่จะเข้าไปอยู่แบบอยู่แบบจริงๆจังๆที่บ้านเลย
เห็นเมื่อวานมียกพระเข้าไปหรอ
ใช่ครับก็ ไม่ได้กะจะทำบุญขึ้นบ้านขนาดนั้นก็เลยยกให้ให้คุณพ่อเนี่ยครับเอาพระพุทธรูปเข้าบ้านเฉย
เออเห็นกลับมาคุณพ่อด้วยเมื่อวาน
ๆวันเกิดพอดีครับวันเกิดปกติวันเกิดก็ก็ก็จะขอพรพ่อ
อ่าเป็นไงบ้าง
อืมเป็นไงบ้างกับบ้านหลังนี้มันน้ำพักน้ำแรงเราน้ำตาไหลมากพอเห็นแล้วรู้สึกว่าได้นอนเล่นเกมในบ้านของเราแล้ว
<laughs> น้ำตาไหลน่าจะเป็นเรื่องความบานปลายมากกว่า
เล่าครูออกมาพี่อยากฟังว่ามัน
ขนาดไหนตัวเลขที่มันบานปลาย
<laughs> อืมเอ่อรวมๆแล้วก็เกือบจะสิบแล้วครับ
เท่ากับราคาบ้านเลยมั้ยถ้าตกแต่งด้วยกับทำบ้าน
ไม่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 มาตัวตัวราคาบ้านมันอยู่หกเจ็ดแต่ว่ารวมๆแล้วค่า interior อะไรเงี้ยก็ก็หลัก ก็สองสามล้าน
คือบานเพราะอะไร
บ้านเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าไหนๆมันก็เราก็ทำบ้านครั้งเดียวเราก็อยากให้มันออกมาในรูปแบบที่ เราชอบใช่ครับก็จะเป็นโทนสีดำแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือว่าอะไรที่มัน built-in เงี้ยก็ก็ทำให้มันเป็นสไตล์เรามากที่สุดเพราะว่า
อ่า
เราไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเดี่ยวเพราะว่าสิงห์อยู่คนเดียวถ้าเกิดว่าไม่ได้ช่วงที่แบบหยุดยาวๆจริงๆพ่อก็ยังน่าจะอยู่บ้านหลังเดิม
อ่า
แต่ว่า เอ่อพอหยุดยาวๆเนี่ยพ่อถึงจะมาอยู่ด้วย
อ่ะไม่ทำไมพี่เข้าใจว่ามันเป็นสีดำแต่ทำไมห้องเราต้องเป็น red red room อะ ไฟแดง
ยังยังไงนะครับ อ๋อมีความ
ๆใช่มันชุบไฟแดง
ไม่ งานอันนี้เป็นเป็นโคมแดง
ใช่มีความรู้สึกว่า
ลงเมื่อวานไง
เป็นห้องโคมแดง
ทำไมเราต้องเป็นไฟแดงๆมัน
ไม่มันทั้งสองห้องเลยเรามีความรู้สึกว่าห้องนอนเราเราอยากจะปรับเป็นสีอะไรก็ได้
มัน
ที่มันฉูดฉาดหน่อย
แล้วก็ ใช่แล้วก็มีความรู้สึกว่า
เออ
มันเราเราชอบเล่นกับสีของไฟมากกว่า
อ่า
แล้วสีแดงมันมันสร้างเขาเรียกไงบิว
ดูอะไรมาเยอะนะเรา
บิวอารมณ์ยังไง ไปดูจริงๆจริง
<laughs>
ไม่ทาบ้านสีแดงไปเลยเหรอคะจบจบไปเลย
ไม่เพราะบ้านสีดำห้องนอนสีดำแต่ว่าไฟสีแดง
มันมันไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าทาทาเป็นสีแบบไปเลยกับเปลี่ยนไฟมันไม่เหมือน
เออ ใช่ มันดูแฟนตาซี
สรุปเปลี่ยนได้กี่สีอ่ะ
กัน เปลี่ยนได้เจ็ดสีเลยครับ
เขาเปลี่ยนได้เจ็ดสี
คือเจ็ดสีเจ็ดวันอะนะ
แต่แต่ละสีแต่ละสีใช้ตามสถานการณ์อะไรบ้างพี่สิงห์
เจ็ดสีเจ็ดวัน
ก็อย่างอย่างห้องทำงานอะไรเงี้ยห้องที่เราคิดว่าจะใช้ทำงานในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นสีส้มหรือไม่ก็สีม่วงเพราะมีความรู้สึกว่า
ตามพื้นดวง
เผื่อในอนาคตเราใช้ไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบ
อ่าเตรียมการไว้
คือ
support เราได้
คือทุกคือทุกห้องเปลี่ยนได้เจ็ดสีอย่างนี้เหรอ
คืออ่าห้องทำงานกับห้องนอนครับ
อ่ะมันแก้ภาพเลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นห้องทำงานกับห้องนอนเราหลักๆก็คือเรา request ไว้ว่าอยากให้ทุกห้องเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปออกมาได้สวยเพราะว่าในอนาคตอะเอาเราอาจจะไม่ได้ออกจากบ้านบ่อยนักเราก็ก็เผื่อแบบ
ทำงาน ทำทำไมถึงจะต้องทำเป็นเจ็ดสีอะ
ชอบเป็นการเป็นความชอบส่วนส่วนตัวเลยไม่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 มีไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลยแค่แบบรู้สึกว่าเราอยากให้แบบว่ามันเปลี่ยนได้หลากหลายมากขึ้น
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นถ้าในเรื่องของไฟมันทำให้เขาเรียกนะช่วยส่งเสริมอารมณ์เรายังไงบ้างหมายถึงว่าเขาเรียกไงนะ
มัน มันบิวอารมณ์ยังไงบ้าง
เออเพราะว่าปกติบ้านคนอื่นเขาก็แบบมี chandelier
พี่ตี วัดวัดวัดแม่วัดค่อย
ต้อง มันเป็น mood tone ของแต่ละวันครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงคิดอะไรอยู่
ๆไม่วัด
คิดอะไรอยู่
ไม่วัดค่อย
ไม่เพราะว่าเขาเปลี่ยนเจ็ดสีมันถึงต้องใช้ไฟเจ็ดสีว่าอะไร
ใช่ขึ้นอยู่กับว่าอ่าอารมณ์เรานะวันนั้นอ่ะมันมีความรู้สึกแบบไหนใช่แล้วก็เปลี่ยนได้ตามอารมณ์เราเช่นวันนี้เราเศร้าหน่อยเราก็อยากให้มันแบบว่าให้ไฟมัน
อ่า
อ่าตามไปกับอารมณ์เราแล้วก็ปรับได้ว่าเราอยากได้สีอะไร
หรือว่าไฟมันมีผลกับการเล่นเกม
มีครับ
อ่ะยังไงบ้าง
มีถ้าหัวร้อนหน่อยก็แบบปัดแบบให้มันแบบเป็นสีโทนอุ่น
อ่า อ่า
อ่ะ
หัวอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเราตั้งใจที่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือถ้าทำได้ก็คืออยากเป็นออฟฟิศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยก็อยาก อยากอยากไลฟ์ อยาก stream เกมหรือว่าพูดคุยกับแฟนคลับผ่านใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราใช้คลุกตัวในการทำตัดต่อหรือว่าทำงานต่างๆที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับการใช้คอมหรือว่าทักษะทางที่เราเรียนมา
ทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ อืม อ่ะไม่งั้น
นี่คือคุณไม่ออกไม่คิดจะออกจากบ้านเหรอ
ออกแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช้ชีวิตในบ้านค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกกองถ่ายอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะ
พวกนี้มันทำให้เรา
ไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่ถามก่อนแล้วผู้ร่วมอาศัยอย่างคุณพ่อว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่คุณลูกดีไซน์มา
คุณพ่อก็บอกว่าเต็มที่ครับอะไรก็ได้เต็มที่ขนาดบอกว่าจะทำข้างหลังเป็นสวนพ่อยังบอกว่าโอ้ไม่ได้อยู่หรอก
คือพ่ออยู่บ้านเก่า
คือ อ่าตัวบ้านใหม่เนี่ยผมเลือกซื้อจากความ private
อ๋อ
ก็คือถ้าใช่เหมือนกับว่า
สเปซพื้นที่
อ่าค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงถ้าเกิดว่าสิงห์ กลับมาบ้านแล้วก็แบบเอ่อทำงานจริงจังอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านถ้าเกิดว่าพ่อมาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเนี่ยกลัวว่าพ่อจะเหงา
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเก่าเนี่ยพ่อจะเปิดบ้านแล้วก็คนนู้นคนนี้ก็จะเข้ามาทักทายพูดคุยกับพ่อได้อะไรเงี้ยครับผม
มีเพื่อนบ้าน ก็เลยจัดไฟเจ็ดสีให้พ่อ
แต่มีการเจรจาว่าให้มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อ่ามาเจรจาไว้แล้วครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่สิงห์หยุดยาวๆมีเวลาอยู่บ้านน่ะก็จะให้พ่อมาอยู่ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสิงห์ช่วงสิงห์ทำงานเงี้ยพ่อจะอยู่บ้านเดิม
ตอนนี้ ตอนนี้คือได้เข้าไปอยู่ได้ไปนอนพัก
ยังครับกำลังเอ่อพวกย้ายพวกของเข้าเตียงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ย
ต้องต้องดูเลิกปะ
ไม่
ถ้าสะดวก
ก็มีเลิกเลิกที่เอาเอาพระพุทธรูปเข้าบ้านเมื่อวานก็คือเป็นวันเกิดเรา
มีมีซื้ออะไรให้ตัวเองอีกไหมคะวันเกิดปีนี้นอกจากบ้าน
เราไม่มีงบที่ซื้ออะไรให้ตัวเองแล้วครับ
เอาหมดแล้วเหรอ
<laughs> เรา เราไม่มีงบที่จะไปซื้ออะไรให้ตัวเองแล้วครับตอนนี้ก็คือชดใช้กรรมอยู่
เรียกว่าทุกอย่างทุ่มเทกับบ้านหลังนี้
ก็ไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่านี่ก็ยังซื้อไม่ครบเลย
อุ้ยขาดอะไรอีก
ยังขาดอะไรไหมคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยเข้าอะไรกันครับ
แต่แฟนคลับหลายคนก็อยากรู้นะว่ายังขาดอะไรหรือเปล่าเออเป็น support
แฟนคลับหลายๆคนก็มี support อ่า มี
ตู้เย็น
ที่ล่าสุดที่มาก็ก็ก็มีไม้แขวนเสื้อก็มา
อะไรอีกอะไรอีก
ถังขยะก็มา
เออไม่ได้
ตู้เย็นก็มีมา
ตู้เย็นมาแล้ว
ใช่ครับผมหลายหลายอย่างเลยเหมือนกันก็ก็ขอบคุณครับ
แล้วคนที่อยู่ด้วยอะคะมีหรือยัง
รับสมัครคนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า
โสดเหรอโสดเหรอพี่สิงห์โสดเหรอตอนนี้
ผมโสดมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้อยากให้ย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์แต่ละสัมภาษณ์ผมยังโสดมาทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังโสดอยู่นะครับผม
เปิดรับสมัครไหมคะเปิดรับสมัครไหม
อันนี้เรียกว่าตั้งแผงขายของแล้วนะครับ
เออ ชวนพี่ตีมาอยู่ด้วย
ไม่ขายขายคนสวนอ๋อเปล่าขาดคนคุยกับพ่อ เออ
ต้องการคนมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อครับผม
ไม่แต่จริงๆหลายคนมองว่าที่เขาไม่ถึงสิ่งเพราะว่าสิ่งมีโลกส่วนตัวของตัวเองคือชอบอยู่ในบ้านชอบอยู่ในห้องของตัวเองอะไรนู่นนี่นั่นมันเป็นความจริงไหมที่พี่ถามเนี่ย
ก็ก็จริงครับแต่ว่าชวนออกจากบ้านได้ครับ
เออ
ชวนออกจากบ้านได้
ไม่ออกให้
ถ้ามีคนชวนก็ก็ก็พยายามออกอยู่เหมือนกัน
เออ
จริงๆเป็น introvert ไหมพี่สิงห์เป็น
อ่ะ
introvert ไหม
อืมเรามีความรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันมันสบายใจมากกว่าเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวเราเป็นคนค่อนข้าง อ่า อยากไปไหนก็ไปเลยอะไรเงี้ยครับใช่เราเราเราอาศัยความรวดเร็วฉับไวมากกว่า
คล่องตัวคล่องตัว อ่า
แล้วเราก็เป็นคน กินอะไรก็ ถ้าถ้าไปกินกับคนอื่นอะค่อนข้างกินยากก็เลยเวลาไปไหนมาไหนเราชอบไปคนเดียวมากกว่า
แนะนำให้มีแฟนเป็นแก๊ป จะบอกจะไปไหนรวดเร็วก็มาแล้ว
แหม ใช้บริการบ่อยเหรอ
อ่าหลังจากนี้ไปคือพี่สิงห์ก็คือจะกลับมาลุยงาน
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงกลางสิงหาถึงปลายสิงหาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดกล้องซีรีส์ละ
อ่ะแล้วผังที่เราเคยอยากอยากไปเรียนต่ออย่างเงี้ยคือตรงนั้นก็คือ
เบรกไว้ก่อน
เอา งบประมาณตอนแรกที่ผมตั้งไว้สำหรับเรียนต่อเรียนต่อ
เออใช่ไง
ตอนนั้นอยู่ประมาณสามล้าน
เออ
สำหรับค่าเรียนต่อนะครับผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ตอนนี้เอาสามล้านนั้นนะมาลงบ้านหมดแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็คือต้องทำงานอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ ทำงานเก็บใหม่
เริ่มใหม่
เก็บใหม่เริ่มใหม่
แต่แผนเรายังอยู่
ความฝันเรายังอยู่มันมันเป็นความฝันของสิ่งที่สิ่งอยากจะเรียนต่อแต่ว่าเราก็ไม่เคยกดดันตัวเองว่าเฮ้ยต้องไปเรียนเมื่อไหร่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีตังค์ก็ยังไปเรียนไม่ได้
เออ พอกลับมานี้งานที่มันรับมันเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนไปเยอะจากเมื่อก่อนจริง
เปลี่ยนไปเยอะกว่าเมื่อก่อนไหมก็ อาจจะไม่ใช่บทนักเรียนแล้วอะครับผม
โตขึ้น
โตขึ้นโตขึ้นใช่ครับอย่างล่าสุดนี้ก็คือที่พยายามไว้ผมก็อยากอยากเปลี่ยน character อยากเปลี่ยน look ตัวเองด้วย
อ่าโอเคไหม
แปลว่าเป็นหลังจากนี้ก็คือจะเห็นหน้าพี่สิงห์เยอะขึ้น ไม่
ไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าสิงเยอะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นช่วงที่
อ้าวสิ่งเขาอยู่ยูทูบ
เฮ้ย
ถ่ายไง
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
เยอะขึ้นเพราะว่าสิงจะลงรูปมากขึ้นพยายามพยายามจะลงรูปมากขึ้น
ก็ลงรูปมากขึ้นกลับมารับงานมากขึ้น
ใช่
มากขึ้น
YouTube
ไม่ สักหน่อย
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้ครับ
อ่า
ย้อนกลับมาคำถามแรกเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย้อนไปคำถามแรกที่ออกจากบ้านก่อน
insert ก่อนนะคะ แต่เธอตัวเล็กลง
ใช่ครับ